โอ้ยนึกภาพดูสิครับพวกเราอยู่ในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งทางการเมืองยังคงลึกซึ้งอยู่ในใจของสังคมไทยแล้วเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กๆในมหาวิทยาลัยกลับกลายเป็นจุดจุดประกายให้ทุกคนหันมามองอีกครั้งนี่คือเรื่องราวของนิสิตจุฬาที่กล้าชูป้ายประท้วงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีแทนนี่เอง แต่เดี๋ยวก่อนจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่นั้นหรอกครับยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายที่หลายคนอาจยังไม่รู้เลยมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรัฐกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีหรือที่รู้จักกันในชื่อเนเน่รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เปิดเผยเรื่องราวผ่านโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเนเน่ได้เป็นคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่ต้นจนจบตอนที่นายอภิสิทธิ์เดินทางมาเป็นวิทยากรพิเศษในงานเสวนานโยบายสาธารณะแต่แล้วกลุ่มนิสิตจุฬาก็ถือป้ายแสดงออกและขอคำชี้แจงจากเขาเรื่องการสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นแผลในใจของหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้เอาแบบนี้ละกันการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนไทยออกมาประท้วงรัฐบาลอย่างกว้างขวางเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและการปฏิรูปต่างๆแต่สุดท้ายมันจบลงด้วยความรุนแรงและการสลายชุมนุมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคน นายอภิสิทธิ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีคนนั้นก็ถูกมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจต่างๆในเหตุการณ์นั้นแม้มันจะผ่านมาก็ตามแต่คำถามยังคงวงเวียนในสังคมไทยและนี่แหละคือที่มาที่นิสิตเหล่านี้ต้องการฟังคำตอบจากเจ้าตัวโดยตรงเพราะบางทีการได้ยินจาก หากต้นเหตุอาจช่วยไขข้อสงสัยได้มากกว่าการอ่านข่าวหรือฟังคนอื่นเล่าหลายเท่า เนเน่บอกไว้ในโพสต์ว่าเพราะอยู่ในเหตุการณ์จริงอภิสิทธิ์นิสิตจุฬา เลยอยากเล่าให้ฟังค่ะและได้อธิบายว่าตอนนั้นเธออยู่ด้านล่างคณะรัฐศาสตร์จุฬาก่อนที่การบรรยายในห้องจะเริ่มขึ้นสักพักกลุ่มน้องๆนิสิตจุฬาประมาณ ห้าถึงหก คนได้เข้ามาถือป้ายและแสดงออกเพื่อขอคำชี้แจงจากนายอภิสิทธิ์เกี่ยวกับประเด็นการสลายชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ยังคงเป็นหัวข้อที่หลายคนยังคงสงสัยและอยากรู้ความจริงจากปากของผู้เกี่ยวข้องโดยตรง ก่อนอื่นเนเน่ได้แสดงความขอบคุณสื่อประชาไทที่บันทึกและเผยแพร่คลิปเหตุการณ์อย่างละเอียดให้ประชาชนได้เห็นข้อเท็จจริงด้วยตาของตัวเองซึ่งนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับว่าสื่ออิสระมีบทบาทสำคัญในการนำเสนอข้อมูลที่เป็นกลางและครบถ้วนไม่ใช่แค่ข่าวสั้นๆแต่รวมถึงบรรยากาศและรายละเอียดที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวได้เต็มรูปแบบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกิจกรรม Policy Talk ที่มีหัวข้อนโยบายสาธารณะทฤษฎีและการปฏิบัติซึ่งจัดโดยศาสตราจารย์ชัยชันชัยพรในหลักสูตรรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขานโยบายสาธารณะเร และเนเน่เองก็กำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตรนี้พอดีเลยคุณอาจารย์ชัยเนได้เชิญนายอภิสิทธิ์มาเป็นวิทยากรคนแรกในซีรีส์ Policy Talk ที่มีทั้งหมด สี่ ครั้งโดยการเลือกวิทยากรนี้มาจากการหารือร่วมกันระหว่างคณะนักศึกษาปริญญาเอกและอาจารย์ชัยยันเนื่องจากนายอภิสิทธิ์เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ในสายตาของอาจารย์ชัยยันเป็นคนที่มีความ อิสระในการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะอย่างแท้จริงซึ่งนี่เป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในผู้นำทางการเมืองไทยยุคหลังๆเพราะหลายคนมักถูกครอบงำโดยอิทธิพลภายนอกหรือไม่ก็ถูกจำกัดโดยระบบต่างๆทำให้ยากที่จะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างอิสระ แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละคือส่วนที่น่าสนใจมากเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครคาดคิดได้เลยครับเพราะทั้งคณะอาจารย์และนักศึกษาปริญญาเอกไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ากลุ่มน้องๆนิสิตจะเข้ามาถือป้ายประท้วงแขกรับเชิญของพวกเขาแบบนี้ในคลิปจะเห็นได้ว่าทีมรักษาความปลอดภัยรปภ.พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่พยายามจัดการสถานการณ์แต่แล้วนายอภิสิทธิ์กลับพูดกับเจ้าหน้าที่อย่างสุภาพพร้อมกับแตะแขนเบาๆและกล่าวว่า ไม่เป็นไรครับให้เขาแสดงออกเธออย่าไปกีดกัน จากนั้นท่านได้ชวนน้องๆนิสิตมานั่งคุยกันที่ม้านั่งบริเวณใกล้ๆเพื่อเปิดโอกาสให้ถามตอบอย่างตรงไปตรงมาการสนทนาดังกล่าวใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีและมีน้องนิสิตคนหนึ่งขออนุญาตบันทึกเสียงและวิดีโอไว้ซึ่งนายอภิสิทธิ์ไม่ติดขัดอะไรเลยหลังจากนั้นคราวนี้ถึงได้รู้ว่าสื่อประชาไทก็รวมอยู่ในการบันทึกของน้องๆด้วยทำให้คลิปนั้นครบถ้วนยิ่งขึ้น สำหรับเนเน่ที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเธอแนะนำให้ทุกคนดูคลิปเต็มจากประชาไทด้วยตาของตัวเองเพื่อรับรู้บรรยากาศและข้อเท็จจริงอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะบางครั้ง สิ่งที่เราเห็นผ่านบางมุมอาจไม่ใช่เรื่องทั้งหมดการได้ฟังจากต้นเหตุการณ์นั้นดีที่สุดเสมอครับและเนเน่ก็ได้แชร์ลิงก์คลิปนั้นไว้ที่นี่เลย คลิปเต็มจากประชาไทเหตุการณ์นิสิตจุฬาขอคำชี้แจงคุณอภิสิทธิ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ยูทู ดอท บี อี สแลช เอช พี เอช เก้าห้า พิมพ์ question mark si เท่ากับ จี จี หนึ่ง พี สอง โย ไม่ว่าคุณจะคิดเห็นอย่างไรสิ่งสำคัญคือการฟังกันด้วยเหตุผลและใช้วิจารณญาณบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง และนี่แหละคือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันไม่หยุดหย่อนคุณคิดว่าเมื่อผู้นำทางการเมืองถูกท้าทายแบบนี้มันเป็นการแสดงออกที่ถูกต้องหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการละเมิดขอบเขตของการเสวนาวิชาการ และที่นายอภิสิทธิ์เลือกที่จะไม่กีดกันและเปิดโอกาสคุยตรงๆแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความสุภาพและความเป็นผู้นำที่เปิดกว้างจริงๆหรือแค่กลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อสร้างภาพที่ดีแม้บางคนอาจเห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นการเปิดประตูให้กับการอภิปรายที่สร้างสรรค์แต่ก็มีอีกกลุ่มที่มองว่ามันเป็นการรบกวนที่ไม่เหมา ผสมในสถานที่ศึกษาที่ควรเน้นความรู้มากกว่าความขัดแย้งทางการเมือง คุณเห็นด้วยหรือไม่มาพูดคุยกันในคอมเมนต์สิครับคุณคิดอย่างไรกับการจัดการสถานการณ์แบบนี้และมันสอนอะไรเราเรื่องการเมืองไทยในปัจจุบันบ้างถ้าคุณมีมุมมองที่แตกต่างหรือข้อคิดเห็นใหม่ๆอย่าลืมแชร์นะครับเพราะการแลกเปลี่ยนความเห็นแบบนี้ช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวได้ลึกซึ้งขึ้น